น้องพลอยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นลูกถ่ายแล้วเมื่อกี้อันนี้เป็นแม่เพิ่น แม่ลูกสองนะครับเนี่ยเด้อแม่ลูกสอง ลูกมาสองตัว อันที่สามจะไปแล้วเนาะ
ค่ะตอนนี้ท้องช็อกโกแลต
โอ้ ช็อกโกแลตนะครับแม่เพิ่นเนี่ยเด้อสมบูรณ์ดีตั้งแต่ก็ดีครับคุยเรื่องได้ สูงเท่าไหร่น้องพลอยร้อยเท่าไหร่ครับ ความสูง
สูง153
153วัดแล้วหางยาว นะครับหางยาว ท้ายใหญ่เด้อ ท้ายใหญ่หางยาวหางลึกครับ เอา นี่ครับ เป็นงัวเอฟครับงัวเอฟเป็นวัวเอฟ ชุบเอาสมบูรณ์ดี ฮะ
มีใบเพชรเรียบ
มีใบเพชรเรียบร้อยงัวเอฟนะครับ แม่นะครับเรียบร้อย นะครับนี่ ครับนี่ครับชุบ สมบูรณ์สมบูรณ์ นี่นะครับเอาเบิ้งก็คักกันนะนี่แม่เพิ่น นะครับได้ลูกมาสองตัวเด้ออันที่สามจะไปแล้วชุบสวยสวยสวยๆราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
แต่แม่บอกค่ะ
แต่แม่
แต่แม่เปิดไป100,000ค่ะ
โอ้100,000 บาทนะครับงัวเอฟมีใบเพชรเรียบร้อยเด้อชัดเจนเลยนะครับ100,000 บาทนะครับ100,000 บาทต่อรองได้ครับเอาสมบูรณ์หายากเลยครับ มื้อนี้อยู่ตลาดสมเด็จเป็นงัวคอกนะครับออกมาให้พี่น้องนะครับ เราจะได้ไปเลี้ยง100,000นะครับแม่นี่เด้อ100,000นะครับเบอร์โทรครับ
090ค่ะ
090
575
575
3345จ้ะ
3345เอาโทรมาหาน้องพลอย น้องพลอยนะครับ จากอำเภอนามน
จ้ะ
กาฬสินธุ์นะครับเด้อเชียบ